สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขของเซียนห้างวดที่ผ่านมา บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วเนาะคุณผู้ชมหลังจากงวดวันพุธแตกสามตัวรัวๆเนาะค่ะแตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวแล้วเนาะค่ะงวดวันศุกร์ที่ผ่านมา กะเข้าเต็มๆอีกคือเก่าเนาะค่ะเลขของเซียน ที่เข้าเต็มๆมาจังๆคือน้อยปกติเนาะค่ะผู้ชมเนาะเลขน้อยปกติเลขที่ออกคือเจ็ดหกหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งหกหกหนึ่งตัวนี้เข้าจังๆอีกแล้วเนาะค่ะปังรัวๆยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ เลขรายวันของเซียนประโคนชัยอาทิตย์ที่ผ่านมากับปังรัวๆเข้าทุกมือเลยนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้มานนะคะก็ยินดีนำนะคะ สำหรับ งวดนี้นะคะผู้ที่ได้ไปแล้วหรือบ่ท่านใดนะคะก็ลุ้นแนวทางกับเซียนเฮาต่อเลยนะคะ ลุ้นกันว่าเลขของเซียนเฮาจะเข้ารัวๆเทิงน้อยเทิงลาวอีกบ่นะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยนะคะ งวดวันจันทร์นี้จะได้เป็นตัวใดแบบใดก็ให้ซีเฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะ เชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
งวดนี้ได้เลิกดีแล้วเนาะค่ะอาจารย์ วันนี้จะมาลงสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเราในงวดวันจันทร์
ครับผม
ที่หกพฤศจิกายนนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมางวดวันศุกร์เลขของเซียนเฮากะ แตกปังๆคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ห้าน้อยของอาจารย์เฮาเข้าดีหลีค่ะ บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวัง ต่อเนื่องหลายต่อหลายงวดแล้วเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มาน้ำเซียนเฮาก็ยินดีนำหลายๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เบิ่นเนาะอาจารย์เนาะ หลุดไปแต่ว่าห้าน้อยัก็ปังคือเก่าเนาะค่ะ
คร บเรียกเปิด
ถ้าเบิ่นเลขเบิ่นมาทีไรก็เริ่มต้นใหม่ทุกทีเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ลุ้นกันใหม่นะคะว่าเลขของเซียนเฮา จะเข้ารั่วๆไปจนฮอดลาวพัฒนาอีกบ่เนาะค่ะหรือว่าจะมาแต่น้อยเนาะค่ะ งวดนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยค่ะอาจารย์
ครับเลขวิ่งก็มี ศูนย์
มีศูนย์ค่ะ
แปด
มีแปดค่ะ
หก
แล้วก็หกค่ะ
ครับผม
สามตัวเน้นๆคือเก่านะคะ
จับคู่
ค่ะ
จับคู่กับศูนย์หก
จับคู่มีศูนย์หกค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ศูนย์แปด
แล้วก็ศูนย์แปดค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
ครับงวดนี้ให้ไป เจ็ดหาง
ค่ะ
ร่วมกับเลขเบิ้ลหางหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเลขเบิ้ลก็มีหกหก
เบิ้ลไปหก หกเนาะค่ะ
ครับผมเจ็ดชุด
ค่ะเจ็ดชุดเจ็ดหางกระบบหลายแล้วอาจารย์เป็นสูตรร่วมเนาะค่ะ เซียนประคุณชัยจะให้บ่หลายจากรอบเนาะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ หกชุดเจ็ดชุดนะคะ
ครับผม
งวดนี้ได้เจ็ดชุดเพราะว่างวดที่ผ่านมากับเบิ่นรัวๆทั้งน้อยทั้งลาวเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ งวดที่ผ่านมางวดนี้
แม่นครับ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นอีกเนาะค่ะสำหรับเลขเบิ่นของเซียนเฮา ทีนี้ก็เลขสามตัวนะคะอาจารย์
สามตัวก็แปดศูนย์ไอ้ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
หกหนึ่งเอ้ยหกศูนย์หก
แล้วก็หก ศูนย์ หกค่ะ
ครับ
สามตัว
แค่นี้แหละ
จัดให้สองชุดสองหางหน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่าเนาะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้คัดให้ เลขสองตัวมีเจ็ดชุดเจ็ดหางนะคะรวมเลขเบิ้ลเลขวิ่งเลขแล่นสามตัวมีตัวเน้นบ่คะอาจารย์ศูนย์แปดหกนะคะ
เลขวิ่งเลขแล่นก็ <coughs> ชอบที่หกเด้อหกหลายกว่า
อืมเน้นไปที่หกเม็ดเดียวหางเดียวนะคะอาจารย์ตัวเดียวเนาะ
แม่น
สายวิ่งสายรูดพิจารณาได้เลยนะคะเซียนประโคนชัยเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นนี่แทบจะบ่พลาดเลยนะคะรัวๆถูกหวดนะคะ เลขสองตัวมีเจ็ดจุดเจ็ดหางคือศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์แปด แปดสองแปดสี่เจ็ดสี่แล้วก็หกหกถูกต้องนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวสองชุดสองหางคือศูนย์แปดสี่แล้วก็หกศูนย์หก ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้เน้นให้เป็นช่องเรานะคะอาจารย์ในงวดนี้
ครับผู้เน้นก็มีสามชุดคือศูนย์หก
ค่ะ เน้นไปที่ศูนย์หกค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
แปดสี่
แล้วก็แปดสี่ค่ะ
ครับผม
เน้นสามชุดสามหางหน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ เลขสามตัวด้วยค่ะอาจารย์เสมอภาคคือเก่าบ่ค่ะ
สามตัวเสมอภาคครับ
ค่ะเพราะว่าเลขสามตัวเซียนเฮาคัดให้ แค่สองชุดสองหางหน่อยๆเน้นๆแล้วเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้หลายชุดหลายหางนะคะงวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ที่หกก็ขอให้เลขเซียนสมมุติอุ้ย งวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮาเข้ารัวๆแตกรัวๆเทิงน้อยเทิงลาวคือเก่าเนาะค่ะเซียนสุดท้ายท้ายสุดค่ะอาจารย์ ไปพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะในงวดนี้ค่ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจง โชคดีมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อสำหรับหวยลาวและฮานอยในงวดวันจันทร์นี่ก็
ค่ะ
ขอให้ เลขเข้าปังๆคือเก่ารวมทั้งแพรพารวยก็ ขอให้ได้มาหมานสุขโชคมันหมานนำกันเด้อสาธุสาธุสาธุ
สา สาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้คำอวยพรของอาจารย์เป็นจริงนะคะขอให้เลขของอาจารย์เฮาเข้ารัวๆแต่ก็รัวยกช่องอีกคือเก่าค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนประโคนชัย ฟันธงมั่นใจคือเก่านะคะ เลขรายวันของเซียนเพิ่นเข้าดีเข้ารัวๆเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งสถิติย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัย สูตรรายวันเพิ่นเพิ่นจะจัดให้หน่อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะเพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหางนะคะสายวิ่งสายรูดเซียนฟันธงแล้วนะคะ เพิ่นมีศูนย์มีแปดมีหกเพิ่นฟันไปที่หกตัวเดียวเน้นๆนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเลขจับคู่เซียนก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแค่หกชุดหกหางรวมทั้งเลขเบิ้ลอีกชุดหนึ่งก็เป็นเจ็ดชุดนะคะ เพิ่นจัดให้มีศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์แปด แปดสอง แปดสี่ เจ็ดสี่แล้วก็หกหกนะคะเซียนฟันให้สามชุดสามหางเน้นๆคือศูนย์หก หนึ่งหกแล้วก็แปดสี่นะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้คัดให้สองชุดสองหางคือศูนย์แปดสี่กับหกศูนย์หกนะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล สูตรหวยรายวันสูตรมัดรวมนะคะเล่นได้ทั้งลาวทั้งน้อยของเซียนประโคนชัยงวดวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ ผ่านนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ